บ่าลุ้นกัน นู่นไงท่าเรือของเราอ่ะ เย้ยผมไม่เห็นวี่แววของสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์เลยว่ะ ไม่เห็นเลย
เออว่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ เฮ้ยคนอันนี้คนแน่นอนเต้นมาบ้างเงี้ย เหรอครับ ใครวะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาว่าไงพี่ชายใหญ่ผม
มึงยังไม่ตายเหรอมึงอยู่นี่นานได้ยังไงวะ
อ้าวน้อง ไอ้น้อง
อะไรผมอยู่นานละ
เอ็มจริง
เนี่ยพี่ดูผลงานผมพี่ดูผลงานผมเป็นไงผลงานผมเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
มึงจับคนมาใส่นี่เลยเหรอ
เย็ด
รอ
มึง
ไอ้เหี้ย
อะไรพี่
เคลียร์เสร็จแล้วเหรอตรงเนี้ยมึงรู้
น้องชายกูมาว่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่
ไหมว่าคืออะไรเนี่ย
มันคือซากศพ
มึงไม่รู้ต้อง
ไอ้สามน้อง
เล่าให้มันฟังไหมว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเนี่ยแล้วมันมึงไม่รู้หรือสามนี่คืออะไร
โอ้โห
ที่มึงห่อแล้วโยนเข้าไฟนี่
ไม่รู้จริงเหรอวะน้อง
เอาพี่คนตายเราก็ต้องเผาไม่ใช่หรอ
เฮีย
คือมึงเจอมันสลบอยู่แถวๆนี้แล้วมึงก็ห่อเผาอะนะ
ใช่ผมก็อุ้มเขามาแล้วผมก็เนี่ยวางเนี่ยแล้วก็เผาแม่งเลยแต่ผมไม่เจอผู้หญิงเลยนะเจอแต่พี่อ่ะพี่เอามา
เฮีย
ไม่
พี่ก็ไม่พี่ไม่เจอใครเลยอ่ะเอาง่ายๆเลยมากับคุณเอ็มจีสองคนตอนแรกอ่ะ
เอวามาพร้อมชบาแต่ว่าชบาไปไหนก็ไม่รู้นี่
เออ เฮียชิบหายแล้วลูกกูตายหาตายโหงแล้วมั้งนั่น
ชิบหายแล้ว
ฝนมันตกไงตอนมา
เรือล่มไงพวกพี่เรือล่มกันเหรอ
เรือล่มอ่ะ
เรือล่มเหรอ
พี่สาวแล้วมึงทรงผมอะไรนี่
ผมต้องเอาหินมาขูดแบบ ทรงผมไว้อ่ะเพื่อคือผมไม่มีกรรไกรผมไม่มีมีดเลยพี่ต้องเอาหินมาขูดผมไว้อ่ะดูดิผมต้องอย่างเงี้ย
A few moments later.
เนี่ยตอนที่เนี่ยเขากับคุณนิโร่มาเนี่ยก็คือ เขาเจอแบบ
เล่าไหม เออเราเล่าให้เขาฟังไหมเขาจะได้รู้ว่า
นิโร่เล่าเลยนิโร่เล่าเลย
มัน
ว่าเห็นแต่ไอ้สามเนี่ยขนศพคน
เดี๋ยว แป๊บนึง
ไม่คนในบาร์
ตายอยู่ตรงหน้า
คนในบาร์เข้ามาแล้วคุณวายังไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คุณวายังไม่เจอใครเลยใช่ไหมที่เรียกว่าคนนอกจากไอ้สามเนี่ย
เนี่ย ไม่อ่ะไม่เจอใครเลย
อ่ะผมจะบอกให้ฟังว่าที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่เราเคยอยู่นะ
ไม่เจอใครเลย
ผมไปเจอคุณเอ็มจีมา
เฮียพูดแล้วหลอนหลังเลยกูไอ้เฮีย
ทำไมอ่ะมันเป็น
กูเอาหลังติด
ใช่
ยังไงอ่ะ
รถไปดีกว่า
คือคุณวาอาจจะเห็นว่าเหมือนคนแต่มันไม่ใช่คนครับ ถ้าเดินออกไปข้างนอกแล้วเจอ
อย่าไปเชื่อใจใครอะตอนเนี้ยคือห้ามเจอแบบอย่ามันไม่ใช่
ใช่
ทักทายมันไม่ได้ตอนเนี้ย
ห้ามทักคนมั่วซั่วถ้าไม่ใช่พวกเราตอนเนี้ยคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนหรือเป็นอะไรอยู่เรามาที่เนี่ยได้ประมาณวันกว่าๆแล้ว ที่สำรวจดูอ่ะมันเหมือนเมืองร้างครับที่แบบร้างมานานแล้วด้วย
อืมใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้คือ
งั้นเลย
หลักที่ผมจะบอกคือเราต้องระวังตัวให้มากเราต้องอยู่เกาะกลุ่มกันไว้ฟังนะที่นี่ไม่มีไฟฟ้าหรืออะไรทั้งสิ้นเลย
อืมกลางคืนมาแม่งมองไม่เห็นเฮียเลยเลย
ตั้งแต่มา ใช่ เอาง่ายๆเลยเหมือนโลกที่แบบมันล่มสลายไปแล้วไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีอะไรใช้เลย ทุกอย่างเงียบไปหมด
อ่ะเอ็มจีแล้วถ้าเขาหลงกันเธอก็ทำ
เราต้องไปหาที่ปักหลักของเราพี่
ไม่รู้ เอางี้เอางี้เอางี้คุณฮีโร่หรือเราผมว่าเนี่ยเราต้อง เนี่ยรถมีคันเดียวแล้วมันนั่งได้สองคนอ่ะเราต้อง ไปหาสักที่ไหมที่เราไปตอนแรกไหม ที่มันจะมีอุโมงค์เข้าไปอ่ะแล้วเราก็เดี๋ยวไปส่ง
ได้ได้ ได้ได้ตรงนั้นดูปลอดภัยอยู่เหมือนมีคนเคยอยู่ด้วยตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน เออ
อ่า
ส่งทีละคนไหมล่ะ
เอางี้คุณฮีโร่เดี๋ยวผมอยู่นี่กับไอวารอคุณฮีโร่ไปส่งไอสามไปนู่นก่อน
อ่า ได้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 
ต้องกลับมารับทีละคนอ่ะ
ได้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 
เออ
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนมีคนอยู่
แล้วพี่ฆ่าผีไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ไอ้พวก walker อะนะพี่ฆ่าไปเป็น10
เออ
20แล้วมั้ง อ่ะรอตรงนี้แหละสำรวจดูก่อนได้เดี๋ยวไปรับคนในวาคนเอ็มจีก่อนเดี๋ยวมาด้วย
เจอกันพี่
เอออย่าไปไหนไกลนะเว้ย คุณเอ็มจีไปส่งคนในวากันนะผมลองนี่ได้ พอเอาตัวรอดได้อยู่
ฮีโร่เป็นไงบ้างไอสามอ่ะ
ไอ้สามก็นะให้มันสำรวจแถวนั้นไหมอ่ะ
เอาชบาไปไหนล่ะไอวา
เจอแล้วเหรอลูกคุณเอ็มจีอ่ะ
เอาชบาหาย
ลูกเอ็มจีเจอแล้วเหรอ
หายแล้วฮีโร่ฮีโร่มาละ
เมื่อกี้ชบาลงไปทางหาดน่ะ
ใช่เจอละ
ก็จะไปดูนู่นไงนู่นไงนู่นไงวิ่งอยู่
ฮีโร่ ฮีโร่หลังหลังหลัง
เฮ้ย เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
เจอมาฉายกูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้ชวาเจอซอมบี้อ่ะ
อันนี้ก็ทำ
พี่ดูมันกรีดร้องดิ
อย่า
ไหน
ไปไกลนะครับ damage มาแรงมากอย่าไปไกลหน่อยเดี๋ยวมันในนี่ ถีบแม่ง
สวย
ตาย ตายแล้วค้นเลย
เธอมาดูนี่เอวาเธอมาดูนี่ มันไม่ใช่คนนะอันเนี้ย
91
อ่ะแล้วมันจะแยกยังไงอ่ะมันเหมือนคนเลย
เธอก็เรียกเธอก็ทักทายอ่ะ
เมื่อกี้ชบาวิ่งขึ้นมาไอวาก็
แล้วอันนี้คนไหมเนี่ยอันนี้คนหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นชบา
คน
เออ
ชบา
ลูกผมไงฮีโร่
ชบา
เอาเหรอ
โอ้โหแซวจะเสียเลย
อ๋อ
อ้าวต่อยมา
เอวามันอาบแดดมาเนี่ย
ไปอาบแดดอ๋อ
นั่งเรือมาไงเมื่อกี้นั่งเรือมา
ผมจำได้แล้วลูกคนนี้
เดี๋ยวไอ้วาไปก่อนก็ได้ฮีโร่เอาไงอ่ะ
ไม่แล้ว แล้วชวาต้องเนี่ย
มัน ต้องไปส่ง
ต้องไปหารถว่ะผมว่ามันต้องไปหารถว่ะ
เนี่ยยังไงอ่ะ
มีอีกสักคันไหมล่ะคุณเอ็มจีต้องไปหา
ไม่รู้ว่ะต้องไปหาว่ะ
คือรถมานั่งได้แค่สองคนไง
เออ
ม้าทำยังไงอ่ะ
ใช่ ต้องหาอีกคันหนึ่งว่ะ
ทำอะไร
อ่างั้นให้สองคนนี้อยู่ตรงนี้ไหมแล้วเราไปหารถไหมข้างบนเนี่ย
มีอยู่ในตัวไงเราเอามาจากเรือเปิดกระเป๋า
ได้ จะทิ้งสาวๆไว้เนี่ยนะ
เออ อยู่ใกล้กองไฟไว้อยู่ใกล้กองไฟไว้
ฮัลโหลคุณสองคนอ่ะอยู่จะไปไหนไกลอย่า
ไหวครับไหวไหวไหว
นะครับ ผมยังพูดไม่จบเลยครับ
โอเค
จะบวยดูแลม้าด้วยนะจะบว
ฮัลโหล
อ๋อได้เดี๋ยวจะมาดูแลเอง
ย หนูห้ามถ้าเกิดมีคนเดินมาเนี่ยหนูห้ามไปหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นที่สูงถ้าเกิดมีที่สูงอ่ะ
อย่าไว้ใจ
ต้องให้หลบ
อย่าไว้ใจใครนอกจากสองคนกันเอง
ไม่ขึ้น
นั่นแหละที่บอกผมจะบอก
อืม
โอเค
ปาคุณจีเราไปหารถ
ได้ครับ
กัน
ไม่ทำไมเราไม่มีอะมา
ได้ได้ไปไปไป
เยอะต้องการรถเพิ่มว่ะ โหเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยซอมบี้มันเยอะจังอ่ะ
โอ้โหมันจะหาได้ปะนี่คุณนิโร่
โอ้ผมว่า
นี่มันเยอะเกินแล้วนี่
ซอมบี้เยอะมาก รถคันไหนที่พอจะขับ้ได้อะผมเห็นแต่ซากรถว่ะถ้าเราเจอก็คือโคตรโชคดีอ่ะไอ้รถที่มันจะใช้งานได้จริงๆอ่ะ
เย ย
ทุกคนดูรถดิมันจะไม่ออกเก่าๆอ่ะเนี่ยลองเติมน้ำมันไหม เดี๋ยวผมเคลียร์ไอ้นี่ให้พวกซอมบี้ มาดิวะ เยอะเยอะเยอะโหเยอะมากฮัลโหลคุณเอ็มจี
ไปก่อนคุณนิโร่ไปก่อนไปก่อน
เยอะ ผมนึง เฮ้ยไหวไหวไหวใช่ดิผมว่าไหว
ผมไปก่อนผมไปเติมก่อนผมเติมก่อนโอเค
เติมเลยเติมไม่ไหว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  มันช้าอยู่ ตายหมดตายหมดตามลานจอดรถอาจจะมีก็ได้นะรถที่มันแบบพอใช้การได้นะ
สวยสวย ฝั่งนู้นมาฝั่งหน้าเล้าไก่ไหม
เออลองดู
ผมเป็นห่วงไอ้สองคนนั้นป่ะ
ใช่ดิ แต่เราก็บอกไว้นี่ว่าอย่าไปไหนไกลให้อยู่แถวๆกองไฟไว้
มันใกล้มืดแล้วไงคุณนิโร่เนี่ย
เออว่ะ
A few moments later.
เอางี้คุณนิโร่
ลง หืม
ผมมันต้องหารถว่ะคุณนิโร่ต้องไปอยู่กับสองคนนั้นก่อนว่ะ ผมอยู่ตรงนี้ได้มันผมมีดักแชทอยู่
ได้ ไม่แล้วถ้าเจอรถแล้วจะเอามายังไงสองคันน่ะมันก็ต้องมีคนหนึ่งปะ
เอ่อ ก็ไม่แน่ใจอะถ้าเกิดผมได้ปุ๊บผมก็จะไปก่อน
ถูกไหม อ่ะโอเค ยังไงก็ได้
เพราะมันมืดแล้วไงตอนเนี้ยมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆไง
ใช่
เดี๋ยวผมลองหาแถวๆนี้เมื่อกี้ผมเห็นซากรถตรงนั้นไม่น่ามี
เดี๋ยว ผมรับหน้าที่เฝ้าสาวๆเองทั้งนั้นอ่ะก็เป็นห่วงเขาอยู่เขาเพิ่งมาไงเขาอาจจะไม่รู้ว่าโลกนี้มันโหดร้ายอ่ะ
ได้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  ผมจะ คุณนิโร่ ถ้าเกิดว่า
หืม
ดังแชทไม่มีอะไรเงี้ยผมฝากลูกเมียผมด้วย
ฮะ
ไม่ใช่คำบอกลาเดี๋ยวผมจะหารถให้ได้เพราะว่า
คือจะเดินเท้าไปใช่ไหมแล้วให้ผมใช้รถคันนี้กลับ
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวดักแชทยังไงก็นั่นแหละ วันนี้หาแล้วกัน
เอาดีคุณเอ็มจี
เพราะมันค่ำมันต้อง อย่างนี้ป่ะ
มันเวลามันเร่งใช่ไหม คุณเอ็มจีข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใช่ ไม่งั้นเราจะตายกันหมดว่ะคนนี้โลเอาจริงๆนะ
ชิบหายเอ้ย
เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนได้ไหม
ได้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 
ชิบหายละ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ถ้าผมมี ที่มาแล้วคุณฮีโร่
ไอ้เหี้ย เราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมด
ผม แป๊บนึงผมไปค้นนี่มา
มีที่ชุบใช่ไหมเอ้ย
เหี้ยมัน
อ๋อได้ที่ชุบมาจากอันนี้แน่เลย
ยังไงวะเออมันใช้แบบเดียวกันไอ้เหี้ย
เหี้ย เหี้ยเราจะตายกันหมด
คุณฮีโร่เอานี่ไปก่อนผมได้มา3 อัน
ชิบหายเราจะตายกันหมด
ผมว่าแล้วมันต้องมีการแน่นอน
ไปคุยมาเจอใช่ไหมในเรือในอะไรอะที่ไปฟาร์มมา
แป๊บ ใช่ใช่ใช่
เราจะตายกันหมดเราจะตาย
คุณฮีโร่เผื่อไว้
โอเคคุณเอ็มจี
ไปเลยคุณฮีโร่โอเคฝาก
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าทิ้งผมไปนะเข้าใจไหม
ได้คุณฮีโร่
เอาชีวิตรอดมาให้ได้นะโอเคไหม
ได้ได้ได้ผมสัญญาผมสัญญา
เดี๋ยวผมดูแลลูกเมียคุณเอ็มจีให้ก่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยวยังไงดักแชทแล้วกันคุณฮีโร่
ได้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 
ผมขอแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
ได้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 โอเคโอเค
ฝากเขาด้วย
เย้ยมันต้องมีคนเสียสละหารถอ่ะ แล้วเราก็เป็นห่วงผู้หญิงด้วยที่อยู่กันสองคนอ่ะ เหี้ยเท่จัดเลยคุณเอ็มจี ฝากลูกฝากเมียด้วยไอ้ยี่ผายเอ้ย นี่เราเล่นแค่เมืองบนนะเนี่ยทุกคนยังไม่ได้เข้าเมืองหลักเลยนะ เฮ้ย เหี้ยไปไหนหมดวะ ชิบหายแล้วไอ้สัตว์สาวหาย ไปอยู่
ไง อ้าว
ตาย
เอาคุณฮีโร่ละเอ็มจีอ่ะ
อ้าวป้า
คุณเอ็มจีเขา
ฮะ
ไม่อยู่แล้ว
เอาดี